สวัสดีครับ Saranrom Coin FC นะครับ ก็ทำคลิปสั้นๆนะครับรีวิวนะครับมาแนะนำข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็แล้วแต่นะครับ เพจผมช่องผมเป็นเพจที่เน้นรับซื้อเหรียญนะครับรับซื้อไปไหนรับซื้อไปขายนะครับขายจริงหรือเปล่าขายจริงนะครับคนที่ ลูกค้าหรือว่าลูกค้าประจำก็จะรู้นะครับว่าซื้อขายได้จริงๆนะครับก็มีลูกค้าประจำค่อนข้างจะเยอะนะครับคลิปนี้รีวิวให้ดูบางส่วนนะครับบางส่วนที่ผมจะเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 29 <coughs> นะครับ29 พฤศจิกายน 2567 นะครับมาดูกันเลยนะครับคือเหรียญธนบัตรน่ะ มันไม่ได้ขายได้ทุกชนิดราคานะครับอันนี้คือพูดคุยแนะนำสบายๆนะครับมือใหม่ใครๆก็ทำได้แต่ว่าต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับข้อมูลที่ถูกต้องถ้าเพื่อนๆรับชมหรือว่าศึกษาจากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นความจริงนะครับ ท่านจะไม่เสียเวลาในการศึกษาท่านจะไม่เสียเวลาในการรับชมคลิปนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับเป็นประโยชน์ยังไงนะครับก็คือของสะสมพวกเนี้ย เราสามารถซื้อขายได้จริงๆนะครับเราสามารถสร้างรายได้จากเหรียญจากธนบัตรได้นะครับแต่ว่าส่วนสำคัญเลยนะครับเราจะต้องรู้ราคา หลายอย่างเลยนะครับที่เราจะต้องศึกษาสำหรับมือใหม่ก็คือ 1เราต้องรู้ราคานะครับแบบไหนที่เขาเล่นกันเขาขายกันนะครับแล้วก็เราต้องมีกลุ่มลูกค้านะครับเราซื้อของมาแล้วเราจะต้องมีแหล่งที่เราจะต้องไปจำหน่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นทางแพลตฟอร์มออนไลน์หรือว่าใครมีหน้าร้านนะครับเปิดร้านขายของชำขายของตลาดนัดอยากจะนำสินค้าพวกนี้ไปขายหน้าร้านท่านก็ได้นะครับการขายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแหล่งของการซื้อสินค้าซื้อเหรียญซื้อธนบัตรนะครับแหล่งของผมก็คือผมจะซื้อเหรียญธนบัตรจาก2ส่วนก็คือส่วนแรกคือผมจะมาทำคลิปรับซื้อโดยตรงกับคนที่มีสินค้าเหล่านี้นะครับผมซื้อจาก2ส่วนนะครับส่วนแรกคือผมทำคลิปรับซื้อเหรียญธนบัตรนะครับส่วนที่2ก็คือผมจะหาซื้อจากกลุ่มซื้อขาย นะครับกลุ่มซื้อขายเหรียญธนบัตรนะครับคือมีกลุ่มซื้อขาย กันหลายกลุ่มเลยนะครับคนที่อยู่ในวงการก็จะรู้ เรื่องราวเหล่านี้ดีนะครับส่วนใครที่ไม่อยู่ในวงการก็อาจจะคิดว่าเอ้ยมันหลอกลวงกันหรือเปล่านะครับไอ้ส่วนที่หลอกลวงมันก็มีนะครับส่วนที่ซื้อขายจริงๆเป็นอาชีพก็มีนะครับอยากให้ศึกษาอยากให้แยกแยะนะครับอันนี้ก็พูดมาพอสมควรแล้วนะครับก็เป็นข้อมูลเป็นความรู้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมส่งอะไรบ้างนะครับ <coughs> อันนี้ผมก็ลงขายนะครับผมทำคลิปลงขายทางช่อง YouTube ผมจะมี2ส่วนนะครับ ช่อง YouTube ที่ผมทำก็คือจะเป็นส่วนของการให้ความรู้การรับซื้อเหรียญนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือผมจะมีคลิปรีวิวแบ่งปันนักสะสมนะครับ ชื่อช่วงว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ผมมารีวิวแล้วก็แบ่งปันเหรียญให้กับนักสะสมนะครับ วันนี้ส่งอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็แพ็คแล้วนะครับ เป็นเหรียญ10 บาท 2 สีวาระต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือก็ยังมีการซื้อขายกันนะครับ แต่ก็คือราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญย่อยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวส่งไป อยุธยานะครับ แล้วก็อันนี้ส่งให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญผมลงขายเมื่อวานนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญที่แพงก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญ5 บาทสยามมิน นะครับเนี่ยอันนี้คือจะเป็นเหรียญที่เขาเล่นกันตอนเนี้ย หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงประมาณปีถึง2 ปีที่แล้ว2 ปีก่อนหน้าเนี่ยนะครับ จะเล่นกันหลักพันนะครับ สวยๆเมื่อก่อนเล่นกันถึงเหรียญละ 2,000 นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ราคาก็ drop ลงมานะครับ ก็เล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ จุดสังเกตนะครับ เดี๋ยวให้ความรู้นิดนึงนะครับ คือเหรียญสยามมินนะครับ <coughs> ดูง่ายๆเลยนะครับ จะเป็นบล็อกด้านก้อยแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นเนี้ย ด้านก้อย5 ธันวา 2520 จะมี2บล็อกนะครับ คือบล็อกประเทศไทย แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งก็คือบล็อกสยามมินนะครับ อันนี้เล่นกันไม่กี่บาทนะครับ น่าจะ ไม่ถึง15 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกสยามมินตรงนี้นะครับ จะเล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจัดส่งนะครับ ซื้อจริงขายจริงนะครับ แล้วก็ ผมลงขายธนบัตรไปเมื่อเช้านะครับ ก็มีสั่งซื้อมานะครับ ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 2-3 ชุดนะครับ เนี่ยก็เป็นธนบัตร ที่ ยังมีการซื้อขายกันอยู่นะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ เล่นกันหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ หลัก10หลักร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ธนบัตรรุ่นเก่า ถ้าไม่ใช่แบบเลขสวยเลขตองก็คือเล่นกันไม่แพงนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจัดส่ง อันนี้ส่งให้กับพี่ที่กาฬสินธุ์นะครับ3ชุดนะครับ ก็คือ มีการซื้อขายกันได้จริงๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ คือเราต้องรู้ นะครับ รู้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมคลิปนะครับ อยากจะ ค้าขายให้ได้กำไรนะครับ ก็เหมือนเราทำอาชีพหนึ่งนะครับ เราต้องมีการศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จะลงทุนซื้อขายเหรียญ เราก็ต้องลงทุนศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้คือแนะนำเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็มีอันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจากจังหวัดไหนนะครับ มีพี่เขาจองมานะครับ แล้วก็ มีฝากส่งก็มีนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีการส่งมาขายแล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งปิดไปแล้วนะครับอันนี้โอนเงินเรียบร้อยแล้วแต่พี่เขายังไม่ให้ส่งนะครับเดี๋ยวรอปิดรายการอื่นเพิ่มนะครับเหรียญบางเหรียญนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่เหรียญปีพศผลิตน้อยเช่นเหรียญ10 บาทปี31 5 บาทปี40 5 บาทปี46นะครับ ก็ยังถ้าไม่ใช่เหรียญผลิตน้อยอ่ะยังไม่มีราคานะครับยังราคาเท่าหน้าเหรียญแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ ปีพศธรรมดาแล้วเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตแบบนี้นะครับ ก็มีราคาซื้อขายกันได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์ปี63ผิดพลาดก็คือเป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรเอียงนะครับเอียงไปทาง เอียงเลยขวางขึ้นไปนะครับปกติเหรียญแบบเนี้ยเหรียญรุ่นนี้แบบปกติจะเป็นพระเศียรกลับนะครับด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับเหรียญบางเหรียญขายได้จริงๆนะครับขายได้จริงๆนะครับผมก็ ค้าขายอยู่ทุกวันนะครับเป็นเวลามาประมาณ10 ปีแล้วที่ผมขายออนไลน์มานะครับก็คือยืนยันว่าซื้อขายได้จริงๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ซื้อขายได้ทุกรุ่นทุกชนิดนะครับเราต้องดูนะครับต้องศึกษาข้อมูลเหรียญปีพศผลิตน้อยขายได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่เหรียญปีพศผลิตน้อยเราก็จะต้องเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับถึงจะขายได้นะครับ นะโอเคนะครับคลิปนี้ก็เนื้อหาไม่ได้เข้มข้นอะไรมากมายนะครับมาพูดคุยแบบ อยากให้มือใหม่ได้เข้าใจนะครับมิจฉาชีพก็มีเยอะนะครับ <laughs> มีเยอะจริงๆนะครับมิจฉาชีพถ้าเราไม่คิดเราดูคลิปแล้วเราไม่แยกแยะนะครับ โดนหลอกแน่นอนนะครับนอกจากโดนหลอกแล้วเพื่อนๆจะเสียเวลาด้วยนะครับเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราไปดูคลิปช่องที่เขาหลอกเพจที่เขาหลอกเราดูซึมซับอะไรที่เขาหลอกมาทุกวันนะครับมันเสียเวลานะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่ผมมาแนะนำเนี่ยมันเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความจริงหรือเปล่านะครับก็ลองศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ